ข่าวบ้านสวนข่าวที่ ห้า ครับ ล่าสุดนะครับบริษัทวิจัยการตลาด Counterpoint รายงานว่าส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทที่ผลิตหน่วยความจำนะครับอย่าง DRAM นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเป็น Samsung ที่เป็นอันดับหนึ่งมาตลอดนะครับตอนนี้ SK Hynix แซง Samsung ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้ว ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ สาม ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่อง ขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับ ต้องอธิบายทุกคลิปเดี๋ยวคนไม่เข้าใจนะฮะ คือมันเป็นวันหยุดสงกรานต์ พี่หลามก็มาเที่ยวบ้านพ่อตาแม่ยายที่เชียงใหม่ แล้วก็ถ่ายข่าวบ้านสวนนะฮะ โดยที่ไม่ได้ทำหัวตั้ง แล้วก็ไม่ได้แต่งตัว แล้วก็มีเสียงรถ เสียงปั๊มน้ำ เสียงผู้คน เสียงมอเตอร์ไซค์ขี่เข้าออกเสียงนก เสียงอะไรนะฮะ บรรยากาศธรรมชาติ เขาเรียกว่าข่าวบ้านสวนนะฮะ ชินกันได้แล้ว <laughs> เข้าใจกันทุกคนได้แล้ว ขี้เกียจอธิบาย เอามาข่าวนะฮะ ในวงการ memory นะฮะ หรือว่า DRAM ของโลกเนี่ยนะครับ ถ้าเราบอกว่าใครที่เป็นเจ้าตลาดอยู่นะครับ เขาจะพูดกันถึงแค่ชื่อ สอง บริษัทเท่านั้น นั่นก็คือ Samsung Semiconductor กับ SK Hynix นะครับ เม็ดแรมนะฮะ เม็ดแรม เม็ด DRAM เนี่ยนะฮะ ที่เอาไปทำแรมอีกทีนึงนะ อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าบริษัทนี้ทำแรมเป็นแท่งๆออกมาขายนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะขายเม็ดแรมนะฮะ แล้วก็เอาไปให้พวกบริษัทที่ผลิตแรมอย่าง Kingston นะฮะ บริษัทนู่นนี่นะ แต่จริงๆแรม Hynix ก็มีนะยี่ห้อ เออเขาก็ทำของเขาเองด้วยนะฮะ ยักษ์ใหญ่เนี่ยจะมีแค่ สอง บริษัทนี้เลย Samsung นะฮะ แล้วก็ SK Hynix โดยที่ สอง บริษัทนี้รวมกันนะฮะ Market Share รวมกันเนี่ย ก็กินตลาดเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วนะครับทำให้เหลือให้บริษัทโรงงานยิบยิบย่อยๆนะครับ ที่เทคโนโลยีอาจจะสูงไม่เท่าโดยซ้ำไปสู้ไม่ได้นะครับ แล้วก็มีส่วนแบ่งไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ล่าสุดเนี่ยบริษัทวิจัยตลาดอย่าง Counterpoint นะครับเขาก็บอกว่าอันดับหนึ่งเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยเคยเป็น Samsung มาตลอด เพราะว่า Samsung มีสเกลในการผลิตและขายเยอะกว่า SK Hynix อยู่หน่อยหนึ่งนะฮะเป็นอันดับหนึ่งมาตลอด แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับ SK Hynix แซง Samsung ขึ้นมาเป็นส่วนแบ่งการตลาดอันดับหนึ่งนะฮะในไตรมาสที่หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่า SK Hynix เนี่ยสามารถมีส่วนแบ่งการตลาดตามรายได้หรือตามยอดขายที่เขาขายได้นะฮะเพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ Samsung ปีนี้เนี่ยขายมีส่วนแบ่งการตลาดหรือรายได้เนี่ยฮะออกมาเพียงแค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ลงไปอยู่อันดับสองนะฮะซึ่งมีสาเหตุครับ ไม่ได้หมายความว่า Samsung มีปัญหาในเม็ด DRAM แล้วทำให้ขาดความเชื่อมั่นนะครับ ในส่วนของ DRAM ที่เป็น แรมสำหรับ User ทั่วไป เครื่องคอมพิวเตอร์ธรรมดาทั่วไป หรืออุปกรณ์ต่างๆที่ต้องใช้แรมทั่วๆไปเนี่ยนะฮะ ไม่มีปัญหาครับ ผมว่าลูกค้า Samsung ยังเยอะอยู่นะครับ แต่การที่ SK Hynix เนี่ย สามารถขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้เนี่ยนะฮะ เกิดจากส่วนที่เรียกว่า High Bandwidth Memory นะครับ มันถูกเอาไว้ใช้ในพวก Data Center ถูกเอาไว้ใช้ใน เซิร์ฟเวอร์ train เอ ไอ นะครับ พวกแบบที่ run เอ ไอ ต่างๆ พวกนี้มันจะเป็น Memory ที่มี bandwidth สูงมากๆนะครับ ใส่ในเครื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย เขาบอกว่ามันเป็นเพราะว่า SK Hynix เนี่ยนะฮะ สามารถมีรายได้ จากส่วนที่เป็น เอช บี เอ็ม ตัวนี้เนี่ยฮะเพิ่มขึ้น ซึ่ง SK Hynix เนี่ยมีส่วนแบ่งอยู่ในส่วนที่เป็น เอช บี เอ็ม นี้สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้ว เอช บี เอ็ม มันมีราคาสูงกว่า DRAM ทั่วไป พอ SK Hynix ขาย เอช บี เอ็ม ได้เยอะนะครับ มันก็เลยทำให้รายได้เขาสูง รายได้เขาสูงเขาก็แซง Samsung นี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไม Samsung ถึงโดนโค่น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็อาจจะทำให้ Samsung ต้องคิดว่า เอ๊ะ เราต้องหันไปมุ่งตลาดทางด้าน เอช บี เอ็ม บ้าง เพื่อรักษาฐานเอาไว้ หรือจะยังไง หรือจะปรับแผนอย่างไรนะครับ นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในท้องตลาด ก็คือถ้าใครที่นิ่งๆอยู่มาสักพักหนึ่งนะฮะ คู่แข่งที่เป็นอันดับสองเนี่ย คนเป็นอันดับสองเนี่ยมันพยายามที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมออยู่แล้ว เพื่อที่จะขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง คนเป็นอันดับหนึ่งอยู่อันดับหนึ่งนานๆเนี่ยก็ มันเวิ้งว้างอ่ะ มันขาดแรงบันดาลใจ มันเหมือนขี่รถนำอ่ะ ได้ clean air ตลอด <laughs> เหมือนแข่งรถอ่ะ แล้วขับนำได้ clean air ตลอด มันทางโล่งอ่ะ มันเลยไม่ค่อยมีแรงกดดันอะไรเงี้ยนะฮะ แต่คนอยู่อันดับสองเนี่ยมันพยายามไล่อันดับข้างหน้า มันมีเป้าหมายอยู่ข้างหน้า แล้วมันต้องคว้าเส้นชัยให้ได้ เพราะฉะนั้น Samsung ลองมาอยู่อันดับสองดูบ้างครับ แล้วดูว่าเขาจะปรับตัวอย่างไรกับเกมการขายเม็ด memory นะฮะในตลาดนี้นะครับ
ล้ำหน้าโชว์